สรุปกิจกรรมและเควสในสัปดาห์คู่ปรับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ นี่นะฮะกิจกรรมนะฮะโปเกมอนโกที่เน้นการต่อสู้ในสัปดาห์คู่ปรับนะฮะ ก็ สัปดาห์คู่ปรับเนี่ยนะฮะจะเป็นวันเสาร์ที่สี่ก็คือวันนี้แหละวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่สี่เวลา สิบโมง ตอนที่อัดก็จะแปดโมงอยู่แล้วนะครับ จริงๆมันต้องอัดตั้งแต่เมื่อวานนะลืม <laughs> มัวแต่ดูอะไรก็ไม่รู้ นะฮะกิจกรรมจะเริ่มวันที่สี่จนถึงวันที่เก้านะครับ โบนัสกิจกรรมมีอะไรบ้างนะฮะ จะได้ เอ็กซ์ พี สิบเท่าจากการหมุนแผ่นภาพที่ยิมเลยนะสิบเลยนะ เออหมุนแผ่นภาพที่ยิมเนี่ยปกติ คือหมุนยิม นะฮะหมุนยิมหมุนยิม หมุนยิมเนี่ยจะได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อน นะปกติหมุนยิมหมุนเสาเนี่ยก็จะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ก็จะได้เพิ่มเพิ่มเป็นสิบเท่า ลูกอม นะลูกอมจากการจับ สองเท่านะฮะก็คือจับโปเกมอนหลังสิบโมงเนี่ย จะได้ลูกอมสองเท่านะฮะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเผชิญหน้ากับโปเกมอนสีแตกต่าง นะ โปเกมอนสีแตกต่างของพวกแซงกูดฮาฮาบูเคนอาฮาบูฮาบูเน็กนะนาเคนาเกคิ ดาเกคิคุยทาเลนแล้วก็ไอแอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เอ่ย โอ้หมุนยิมนี้ได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งพันหกร้อย เลยเหรอนะฮะ <laughs> นะฮะเอาอาจจะหมุนอันแรกของวันอันแรกของวันนะเออ อ่าว่ากันไปไม่แน่ใจเหมือนกันก็จะได้ เอ็กซ์ พี เยอะแหละนะ เผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับเผชิญหน้าในธรรมชาติก็มีแซนร่างอาโรล่าตัวนี้ ร่างที่สองนะฮะเอาไป พี วี พี ดีมาก นะฮะ ร่างแรก ถ้าใครหาตัวแบบ ไอ วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็คือ สิบห้า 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 ได้เนี่ยดันไปเล่นลีก หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะครับตัวนี้ พี วี พี ได้นะ ถ้าไม่มีตัวจริงๆตัวร่างสองดันไปก็ยังตีบอสได้ด้วยนะ ตัวที่สองครับแมนคีนะตัวนี้ เอาจริงๆร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งร่างสองไม่เท่าไหร่ร่างหนึ่งร่างสองไม่เท่าไหร่ร่างสามนะฮะที่เป็นลิงผีนะฮะ ร่างนี้ พี วี พี ดีเช่นกันทั้งลีก หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เลย นะครับ อ่าแล้วก็เนียโรโมนะตัวนี้ก็ พี วี พี ดีเช่นกันร่างที่สามนะครับแล้วก็ไปตีบอสได้ด้วยนะครับ วันลิกี้อันนี้ไม่น่าพลาดอยู่แล้วครับ พี วี พี ได้ตีบอสตียิมได้นะครับไกก้าผมก็ลงไปแล้วนะ พี วี พี ดีเลยนะฮะทั้งร่างหนึ่งร่างสอง ลาชนะครับก็เอาไป พี วี พี ได้นะอ่า ร่างตัวกันเล็ด พี วี พี ได้นะ อ่าแล้วก็เอาไปตีบอสตียิมได้นะร่างจริงๆเขามีร่างเมกากันใช่ไหมเออก็เอาไว้ตีบอสตียิมได้ด้วยนะฮะตัวทุกตัวน่าเก็บมากนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็อาจจะเจอเบโรรินกาหรือว่าลิกิตังเนี่ยตัวนี้ร่างแรก พี วี พี ได้นะครับกาลาเลียนสตันฟิตนะฮะหรือว่าแม็กเกียวร่างกาล่าเนี่ย เขาก็จะเป็น top นะของ พี วี พี อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้น นะฮะ ก็จะมีโอกาสเจอนะฮะวันที่สี่จะเจอแซงกูดกับฮาบูเคฮาบูเน็กนะฮะ แซงกูดกับซีไวเปอร์นั่นเองนะฮะ ก็ใครยังไม่ได้ shiny ก็หาด้วยเพราะว่า อ่าอย่างซีไวเปอร์เราก็ไม่ได้เจอเลยนะไปอยู่อีกทวีปหนึ่ง วันที่สี่นะก็คือวันนี้ วันที่หก จะเจอนาเกคิกับดาเกคินะครับบ้านเราเจอแต่ดาเกคิ นะใครยังไม่ได้ shiny นาเกคิก็ตามหาซะนะครับ แล้ววันที่แปดนะฮะคุยทาเรนกับไอแอนนะฮะนี่เจ้ามดนี่บ้านเราเมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่นและของเราจะเป็นตัวกินมดแทน นะฮะอันนี้ นะฮะหาใช้น่งใช้นี่ด้วยนะครับ ตีบอสครับตีบอสอ่าบอสหนึ่งดาว จะเป็นแมนคีนะฮะ ฮิเมกุมะ อูริมูจาราโคนะฮะแมนคี เท็ดดีเออร์ซ่าสวีนับจังโมโอทั้ง ตัวนี้ พี พี ได้นะฮะ ตัวนี้สะสมแล้วกัน ตัวนี้ พี พี ตีบอสตียิมดีนะ ตัวนี้ พี พี ได้นะครับมังเก็ต บอสสามดาววันที่สี่จะเป็นแซงกูดกับฮาบูเน็กนะฮะวันที่หกจะเป็นนาเกคิกับดาเกคิ วันที่แปดจะเป็นคุยทาเลนกับไอแอนนะครับ แล้วก็การเผชิญหน้ากับงานวิจัยภาคสนามก็คือหมุนเสาและได้ quest นะเดี๋ยว ผมจะบอกตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับหรืออาจจะทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้เอาท้ายคลิปเลยดีกว่าให้มันจบๆกันไป นะฮะ ก็จะเจอแซนร่างอาโรล่านะครับแมนคีเนโรโมไกก้าเบโลลินกาลาชแล้วก็แม็กเกียวนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกว่างานวิจัยมีอะไรบ้างนะ นอกจากนั้นนะฮะมันยังซ้ำกับสุดสัปดาห์ Go Battle League ด้วยเอ้ยไม่ใช่ซ้ำก็คือจะมีสุดสัปดาห์ Go Battle League มาด้วยก็คือวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนี่ยนะครับ จะได้สี่เท่านะจาก Stardust เอ้ยได้สี่ สี่เท่านะได้ Stardust สี่เท่าจากการชนะ รางวัลเมื่อเราไปสู้ใน Go Battle League จำนวนเซตสูงสุดปกติเนี่ย นะฮะเซตหนึ่งตีห้าครั้งใช่ไหม ก็วันหนึ่งก็จะได้ห้า ห้าเซตก็จะยี่สิบครั้งนะฮะแต่ว่า วันเนี้ย นะวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนี่ย นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยตาโอ้เยอะมาก งานวิจัยแบบ จำกัดเวลานะรองเท้าแตะสไตล์ฮาร่านะก็ได้รางวัลรองเท้าแตะ แล้วก็มีแบบเสียตังค์ด้วยสิบเก้าบาท นะน่าจะสิบเก้าบาทนะได้ตาดัดสะเก็ดดาวลูกอมประหลาดลูกอม เอ็กซ์ แอล แล้วก็มีงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปนะไม่รู้โชว์ตัวอะไรเดี๋ยวก็ว่าไปดูตามเสาอ่ะ นะประมาณนี้ทุกตัวต้องเก็บหา นะครับเป็นโอกาสที่คุณจะหาตัวที่เอาไป พี วี พี แล้วนะฮะ เนี่ยทุกตัว พี วี พี ได้หมดเลยเก่งด้วยนะครับอ่ะ ว่าไปครับผม นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดู quest ดู อะไรต่างๆนะครับ อ่ะทีนี้มาดูงานวิจัยแบบนะครับก็คืองานวิจัยแบบหมุนเสาก่อน Field Research Task หมุนเสาแล้วบอกว่าจับโปเกมอนสิบตัวนะครับคุณก็จะได้จับ แมนคีโพลีแวกนะครับแล้วก็ลานช์นะครับ แมนคีนะฮะอย่างที่บอก นะฮะร่างสาม พี พี ดี นะฮะ Max ซี พี อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไอ วี หนึ่งร้อยนั่นเองสิบห้า สิบห้า สิบห้า สี่เก้าเก้า โพลีแวก นะสิบห้า สิบห้า สิบห้าคือ สามห้าห้านะอ่า ไอ วี หนึ่งร้อยนะฮะร้านจะอยู่ที่สองสามหนึ่งนะฮะก็คือถ้าทำ quest แล้วได้ ไอ วี สามอันนี้ตามตัวเนี่ย ก็ ไอ วี หนึ่งร้อยอะแหละนะครับ เพิ่มพลังโปเกมอนสิบครั้งนะจะได้อาโลล่าแซนดิว นะแซนชิล ไอ วี หนึ่งร้อยอยู่ที่ห้าห้าสี่ตัวนี้ดันได้ทั้งสองร่างนะฮะถ้าได้ตัวร้อยก็ควรดันร่างหนึ่งไปนะครับไป พี วี พี ได้ ไกกะ Max ซี พี อยู่ที่เจ็ดเก้าหกตัวนี้ร่างหนึ่งร่างสองร่างหนึ่งเนี่ย ร่างหนึ่งร่างสองเนี่ยหาตัวที่เป็น Shadow แล้วกันนะเอาไป พี วี พี เด็ด หรือถ้าไม่มี Shadow ก็ตัวธรรมดาก็ได้ เพิ่มพลังโปเกมอน สิบห้า ครั้งนะฮะ คุณก็อาจจะได้จับริกิตัง หรือว่าบาโลลินกานะ ไอ วี ร้อยที่ หกศูนย์สี่ นะหน้าดัน กาลาเลียนสตันฟิตตัวนี้ก็ดันไปได้นะ ลีก พันห้าร้อย เขาเก่งอยู่แล้ว ดันไปลีก สองพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ ก็หาเป็น ไอ วี เต็มแล้วกันนะฮะ สิบห้า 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 นะฮะ ซี พี จะเป็น เก้าสองหก อืม แล้วหมุนเสาหรือโปเกสต็อป เอ้ย หมุนเสาหรือยิมนะฮะ ก็จะได้ บอลแดงนะ ที่ ฟื้นฟูพลังอะไรก็ว่าไป แล้วก็ Exclusive Time Research นะครับ ก็คือ เอ่อ เควส แต่อันนี้จะหมดเวลานะ หมดเวลาไปตามกิจกรรม ก็เวลาดูก็ดูง่ายๆครับ อันไหนหมดเวลา มันจะอยู่อันแรก ส่วนอันที่อยู่ special ไม่หมดเวลา ดูง่ายๆแค่นี้แหละ ไม่ต้องไปดูอะไรมันเยอะนะฮะ อ่า มันมี step เดียว จับโปเกมอนต่อสู้ สิบห้า ตัวจะได้จับแมนคีนะครับ เพราะว่าโปเกมอนต่อสู้ สิบห้า ครั้งจะได้จับมาช็อป หา Stardust หนึ่งหมื่น จะได้จับไก่ก้า หา เอ็ก พี สองหมื่น จะได้จับอาโรล่าแซนชิลนะครับ ชนะสาม raid จะได้ไอ้เจ้า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ่าคาราเต้แดงเนี่ยนะ แล้วก็ต่อสู้ใน Go Battle League ห้าครั้งก็ได้จับคาราเต้น้ำเงินนะครับ อ่าแล้วก็ได้บัตร เปลี่ยนท่าเร็วปะเออน่าจะเปลี่ยนท่าเร็วสองอันแล้วก็ เอ็ก พี ห้าพัน แล้วก็ Rare Candy สามเม็ดโอ้โห นะฮะใช้นี่ที่น่าเก็บก็มีเนี่ยฮะแซงกูดซีไวเปิล นะฮะ แล้วก็ คาราเต้นะตัวกินมดเนี่ยสามตัวเนี้ยต้องหาเพราะว่า มันมันไม่มาในบ้านเรานะอย่างซีไวเปอร์ไม่มาไอ้ไอ้นี่ไอ้แดงนี่ไม่มาไอ้มดนี่ไม่มาก็ต้องหาช่วงนี้แหละนะครับ โอเคประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้ยิ่งคอมเมนต์เยอะๆยิ่งดีชอบ นะครับแล้วก็ ใครอยากสนับสนุนช่องก็สมัครนะฮะเป็นสมาชิกช่องได้ยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับหาทางสมัครเอาดูนะฮะก็เป็นการช่วยเหลือกัน นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ